ไป
เว้ย
แป๊บแป๊บน้ำลดแล้วเนี่ย
อืมโคตรเร็วเลย
เฮ้ยเสียงกูเบาปะ
ไม่เบาเสียงพูดใช่ไหม
เบาไหม เออไม่เบาฮะ
ไม่เบาดังดังเลย
ดังเลยเหรอ
ยิ่งเสียงเอฟเฟกต์ยิ่งดัง <laughs> ตรงนี้มันยิงเพื่อนเจ็บปะนะ โคตรเหี้ย
<laughs>
ตรงตรงตรงนี้มันยิงเพื่อนเจ็บปะนะ
อุ๊ยเห็นโดรนตกใจ
นี่คุณหลอนเหรอเนี่ย
นึกว่ายานวิ่งเลยหัวไป
โอ้โหถ้าเป็นยานตอนนี้นะไม่รอดบอกเลยยังไงก็ไม่รอด <laughs> โลงโลงแจ้ง อีภาพแม่งสวยจัด
เออเซิร์ฟเนี้ยตรงกังหันเหมือนจะมีกูไปย้อนดูอยู่ part นึงอะ ที่เราขี่มอไซค์ไปแรกๆเลยมันเหมือนมันมีมอไซค์
เออ เออ
อยู่คันนึงนะเป็นซากอะ
สร้างมอไซค์
เออประกอบแล้วเอาไปขายได้ป่าวะ
ต้องลองไปดูมันอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้เลย fame point มึงเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหร้อยหกสิบ อ้าวอยู่นี่เหรอ
อ้าวลูกค้าลูกค้า
มาแล้วตัวนึง
มาแล้วมาแล้วเอาเลย
อือ อือ
เฮ้ยทำไมอึดจังวะ เฮ้ย
นั่นเดี๋ยว เฮ้ย โดนปะ
โดน ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ
เออเมื่อกี้เห็นแบบไอ้นี่แบบ damage แม่ง เดี๋ยวนะ มันมีล้อสองอันข้างใน
อ๋อไม่มีเครื่องโอเคกูเข้าใจถูกแล้ว
โอเค แล้วไม่มี car jack ด้วยใช่ไหม
มีดิเฮ้ยโอ
โอ้ยนึกว่าไม่มีโอ้โหนึกว่าไม่มีนี่ใจหายแวบเลย
เออเดี๋ยวเปลี่ยนข้างให้นะเฮ้ยเสียงลูกค้า ข้างหลังข้างหลัง
สามศพมันคือทางของเรา
แม่งยิ่งกว่าคนไม่มีทางสู้อีก
หมดแล้วนะล้อใช่ปะ
เออ มีแค่นี้แหละ
อ๋อโอเค เอาใส่รถไปเลย ไปได้ปะวะ
เออว่ะ เข็นได้ไหมวะ
มันต้องสี่ล้อซะมั้ง
เออว่ะ
คือถ้าถ้ามีเครื่องอ่ะสามล้อไปได้ แต่ถ้าไม่มีเครื่องเนี่ยแม่งต้องสี่
เอื้อ เข็นโดนตัวเองอย่างเหี้ย
อืม อ่ะเรียบร้อยไม่ได้
ต้องไปเอาล้อใช่ไหม
อืม
มันก็ต้องวิ่งไป safe zone บี สี่ อ่ะ
ได้หมดอ่ะเดี๋ยวคุณฤทธิ์จะมาปะล่ะให้คุณฤทธิ์แวะซื้อล้อมาให้ได้ไหม
เออ แกมายังวะ เดี๋ยวพิมพ์ถามดูก่อนเฮ้ย ได้ยินเสียง เสียง เอ ที วี
เห็นไหมอุ้ยมาแล้วครับเขามาแล้ว <laughs> โอ้เป็นไงก็อดไดเวอร์ใส่หมวกเนี่ยใส่หมวกหมามาด้วย
เท่าไหร่ครับคุณฤทธิ์
ย้ายดิสไหม
เออ ถาม ถามคุณฤทธิ์ดิย้ายฤทธิ์ เอ้ย เล่นย้ายฤทธิ์
โดรน
คุณฤทธิ์จะเข้ามาดิสด้วยไหม เดี๋ยวผมย้ายไปดิสนู้น
ย้ายมาแล้วนะเดี๋ยวไม่รอดิสนี้
เออ เออ
เผื่อคุณฤทธิ์เขียนได้หรือยังเขียนได้หรือยังไอ้เหี้ยเขียนได้แล้วเว้ย
ไป แซด สองนะ
นะ มันก็ให้ตรงตรงนู่นเลยไหมตรงขึ้นเนินเลยจะหรือจะเห็นตามทาง
เออตรง ตรงขึ้นเนินไปก็น่าจะได้อยู่นะ
สองคนน่าจะไหวอยู่ มาเขามาแล้วครับ ชายที่ใส่หน้ากากหมา
ผู้หญิงหรือว่า
ที่เขียน เขียนไปเอาโวตใช่ไหม
เขียนไปนู่นเลยครับคุณฤทธิ์ แซด สอง เอ้ย แซด สาม ป่ะ
แซดสองเอ้ย
แซดสองดิ
เอ้ยเออแถวบ้านนะครับ
เอาโพสถูกแล้วถูกแล้ว แซด สอง
เข็นไปแถวบ้าน
ตรงบ้านเราอ่ะ นี่คืออาชีพเก่าพวกผมคุณฤทธิ์ <laughs> ผมไม่น่าจะรอดเนินนี้ อือหือเนินเชียเอ้ยเอ้ยค่อยๆมาค่อยๆหักขึ้นไปเนี่ยขับขับผ่านหน้าเอื้อ
เอ้ยถ้าจะหมดบอกหลังๆมันมันโดนทับเลย
ไม่เท่าไรที่ร้องเมื่อกี้ไม่น่าใช่กูนะ
มึงไม่ใช่กู
เอาเหรอแต่เมื่อกี้ไอ้ไอ้นี่กูยังไม่หมดนะโอ้โหโอ้โห
เออ <laughs> มันจ้าซะเหลือเกิน
ไอ้ปั้น <laughs> ไอ้ปั้นมึงถอดมึงถอดไฟหน้าออกเลยนะคันนั้นอะโหแม่งแรงกว่า ranger อีก
มันได้มาครบเลยอ่ะ
เออเห็นอยู่ในไลฟ์เมื่อวาน <laughs> มึงเอานั่นใส่ให้คุณฤทธิ์ก็สิเขาจะได้ขับยากๆหน่อยไอ้กระกระบังหน้ามันอะ
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านเอาใส่ ranger ไว้
<laughs> ไป
ถ้าถ้า Killing Floor นะส่วนตัวคือชอบชอบภาคสองมากกว่า
เออ
ภาคสามมันผมมองแล้วมันเหมือนแบบมันมันล้ำเกินอะ
ปืนอวกาศ
เออมันมันเลยเสียความเป็นตัวตน Killing Floor ไปอะ
แต่
เอ้าเฮ้ย
อ้าวลูกค้านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอะไรไปเรื่อยๆไปเรื่อย
จอดจอด
ไม่คือคือผมอะติดติดตรงที่แบบต่อให้ภาคไหนจะดีสมมุติภาคเก่าจะดีกว่าภาคใหม่แต่ผมเป็นคนที่ชอบติดแบบติดเกมที่มันภาคใหม่ล่าสุดมากกว่าถ้า
เออ
ๆอ๋อ
ให้เลือก
<laughs> คุณฤทธิ์ชนกระเด็นเลยเออเอามันนี่แหละมึงคนยังโดนรถทับตายได้ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไหลไปเลย
<laughs>
มันไม่ล้มด้วยโหแต่ว่า
ไอ้ข้างหน้าจะถึงเมืองแล้วต้องอย่าลืมชาร์จไว้ด้วยนะ
เออ
ตายแล้วแตก
ต้องเคลียร์ก่อนไหม
มันมันมันจะเหมือนภาคสองไหมอะครับไอ้ภาคสามอะที่แบบเป็นหาเซิร์ฟเวอร์แบบ
น่าจะ
ชิปหายแล้วแชมป์
อุ้ย
Official อะโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
เยอะเยอะ
ขออนุญาตยิงครับ วิ่งมาแล้วนะเต็มเลย
เฮ้ยเยอะเยอะแชมป์ข้างหลังมึงเต็มเลย
มาเล่นหนังอินเดียกับกูมา ว้ายกระสุนหมด
เดี๋ยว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 
ได้ได้โอ้โหปืนแจมเหลือเชื่อ มีตัวหนึ่งข้างหน้า
สี่สองแป๊บ
กำยำ รักษาก่อน เฮ้ย เอ็น พี ซี ป่ะวะ
ไหน
เมื่อกี้เห็นในร่องแต่แต่ไม่แน่ใจ ชัดเจนข้างหลัง
ใช่ใช่เอ็น พี ซี คุณฤทธิ์
ไหนโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยเฮียถึงตายเลย
นี่ตายเลย
ถอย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 
ไอ้สัตว์
บ้า
ไอ้แชมป์อย่าขวางทางกูนะ
ยิงตัวนั้นไปกูยิงตัวข้าง
คุณฤทธิ์ในในตัวมีในตัวมี
เออ
Phoenix Tear ป่ะ
โอ้ my god
อ้าว ซอมบี้ alert นะ
เรียกเลย เอ็น พี ซี
แชมป์ข้างหน้าข้างหน้ายิง
เห็นไหมเห็นไหม อุ๊ยอุ๊ย โอ้โหปืนแจมเพื่อน โอเคสวย
ตายหนึ่ง
มาละมาละ
มีเดินไปไกลๆ
เออเห็นแล้ว
อุ้ยไอตัวนี้ต้องยิงตัวนี้ต้องยิงปั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลบอยู่ ตาย
คุณลิศกู้ของเลยตายหมดแล้ว
รีโหลด คุณฤทธิ์กู้ของเลยเราเขา
คุณลิศลองซอมบี้
อันนี้นะ
นี่นี่ตรงปั้นคุณลิศตรงนี้ตรงนี้ตรง
ผมตาย
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้
ตัวปั้นนี่ โอเคคุณลิศกู้ของเลย เอ็น พี ซี น่าจะหมดละ
ไป
ไปแชมป์ลีเลย
ป่าคุณลิศขับเลยเจอตรงรถ
มัน
โอ้
ลุมยิงผมคนแรกเลย
เอาเรื่อง
นั่น
มันเอาเรื่องจริง ยิงเมื่อกี้ แม่งยิงแบบเราเราเดินเข็นรถกันช้าๆแม่งยิงไม่โดนคุณฤทธิ์ขับ เอ ที วี อ่ะแม่งยิงโป้งไปเลยเมื่อกี้ ผมรีเช็คของแล้วครับตามเลย
ไม่ตอนแรกที่ที่ที่บอกว่าเห็นท็อปเอ่อเห็นเหมือน เอ็น พี ซี อะผมนึกว่าอยู่ทางซ้ายไม่คิดว่ามันอยู่ข้างหลัง
ใช่ตอนตอนเห็นอ่ะมัน
เห็นทางซ้ายแต่ว่ามันเลยมาแล้ว
ผ่าน เห็นทางซ้ายที่มันผ่านไอ้ตรงช่องบ้านเข้าไปแต่แบบไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าแล้วพอพอเราขับเลยมาแม่งวิ่งออกมากันโอ้โหเป็นขบวนเลยอ่ะ
อ่า ใช่ใช่เห็นเยอะเยอะนี่ เอ็น พี ซี ง่ายๆนะแล้วไอ้ที่มันอัปเดตเข้ามา
จริงไอ้ตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นแค่แบบพวก เอ็น พี ซี ที่มันเป็นตัวเฝ้าสถานีตำรวจเองนะ
อิมพอไว้เฉยๆอ่ะ
อิมพอไว้ลูกซองกับอิมพอไว้ปืนพกอ่ะโหโคตรเอาเรื่องอ่ะ
มันเยอะไงเมื่อกี้
จังหวะ
หกหรือแปดตัว
เออจังหวะกูวิ่งกลับไปเอา เอ ที วี อ่ะจังหวะกูวิ่งกลับไปเอา เอ ที วี อ่ะพอขึ้น เอ ที วี มันโป้งเข้าตัวไปที
เดี๋ยวพักก่อนดีนะว่าเอาเสื้อเกราะมาไม่งั้นตายไปแล้ว
ใช่ถ้าเมื่อกี้ไม่เอาเสื้อเกราะมามึงตายแป๊บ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 
ดี ดีนะไม่ใส่ ผมอะดีนะไม่ได้ใส่เสื้อเกราะตายเลย
<laughs>
ใส่เสื้อเกราะใช่ไหม
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่อะตายเลย
อ่านี่แหละเหตุผลเหมือนเหมือนไอ้วันนั้นอ่ะที่ไปโรงงานกันอ่ะที่เปิดออกมาแล้วผมโดนเม็ดเดียวอ่ะไม่มีเสื้อเกราะเหมือนกัน
เอาเหรอ
เออแม่งสำคัญถ้าไม่มีเสื้อเกราะแม่งโดน เอ็น พี ซี เม็ดนึงอ่ะไปหวันเลย
คือ คือคือเหมือนนัดแรกอ่ะมันจะยิงติดเกาะเราแต่แต่คือในตัวละครเรารู้สึกเหมือนโดนยิงอ่ะแต่เลือดไม่ลด
ใช่ใช่แต่มันจะเป๋
ใช่
จอมันจะเหมือนอารมณ์เหมือนโดนยิงแป๊บหนึ่งอะแต่เลือดไม่ลดติดเกาะ
ใช่
แต่ที่แน่ๆหัวหมี
ถ้าถ้ามีเกราะ
หัวหมีกันธนูไม่ได้นะ <laughs>
<laughs> นี่ว่าเราเลิกใส่หัวหมาหัวหมีไหม <laughs> รอบที่แล้วหัวหมีโดนธนูไปดอกนึงรอบนี้หัวหมาโดนลูกโดนเม็ดเดียว
ผมผมโดนประมาณสามทีอ่ะไอ้เมื่อกี้
ปุ้งปุ้งปุ้งเลยใช่ไหม
อ่าผมคือนัดแรกอ่ะโดนเหลือห้าสิบนัดสองเหลือยี่สิบ
ไอแชมป์ปล่อยเลย ปล่อยปล่อยได้ปะเดี๋ยวกูปล่อยไหลไปเรื่อย
นี่ปล่อยละต้องไปอีกต้องไปอีกหน่อยต้องไปอีกหน่อยข้างหน้าถึงจะเป็นเนินอ่ะลองดิอ่ะลองปล่อยดิเออได้ได้ตรงนี้ได้
ๆเออ
ขบวนเรามา
เกมมันนี่ไงเกมมันเล่นได้ตั้งสิบหกคนคือแบบสิบหกคนนี่ถือว่าไม่เยอะนะเพราะว่าพอมาถึงกลางเกมนี่ก็เหลือไม่ถึงสิบคนอะ
โอ้โห
อืม
ตายเรียบ
ใช่
ตายกัน
จะตายกันยับยับอะไรเงี้ย
แล้วเวลาตายเนี่ยเรากลายเป็นซอมบี้นะตัวละครเรา
แล้วเราเราพอเราเป็นซอมบี้เราไปซัดผู้เล่นอื่นได้ไหมคุณดิ
ก็คือพอเราพอตัวเรากลายเป็นซอมบี้อ่ะเราเราจะไม่สามารถบังคับตัวละครได้แหละแต่ว่าตัวละครเราจะไปไล่ฆ่าคนอื่น
อ๋อแต่แต่เรายังดูต่อได้ใช่ไหม
อ๋อโหแม่ง
ถ้าถ้าสมมุติตัวที่เราเป็นซอมบี้แล้วอะแล้วเราไปโดนผู้เล่นที่ยังรอดอยู่ยิงของก็จะ
อืม
ของก็จะร่วงจากตัวเราที่เราฟาร์มมา
อ๋อ โหแม่งถ้าสมมุติแบบเราเราตายเป็นซอมบี้เสร็จแล้วเราไปแบบไล่ฆ่าคนอื่นได้นี่แม่งโคตรมันอ่ะ
ไอ้ลูกค้า
เฮ้ยมีซอมบี้ ข้างหลังคุณลิศตัวหนึ่ง
อุ้ยคำรามแล้ว
อืม
ซ้ายมือมีตัว
ยังไม่ได้คำรามแห้ง โอเค
<laughs> แค้นทำอะไรไม่ได้
มีโดรน มีมีโดรนวิ่งไล่วิ่งดูด้วยไหม
บังก็อยู่บังก็อยู่
มันก็
อ่ะต้องต้องพักแล้ว
มันก็โดนคุณฤทธิ์ไถ่หน้าไปเรื่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
อืมอืม
ทำไมซอมบี้เหมือนเสียงอยู่ในป่าเลย
อืม
นั่นน่ะสิ
เสียงมาจากนู้นอ่ะ
โดนแล้วโดย
ข้างหน้าเราขุดหมด
โดย เอ็น พี ซี ไม่มี เอ้ย safe zone แล้วทางเข้า safe zone แล้ว
ใช่ โอ้โหตรงนี้อีกแล้ว
ไอ้
จุดหนืดจุดหนืด
ไอ้ เอ็น พี ซี เกิดระวัง <laughs> ไอ้ป้อมปราการ
คุณฤทธิ์เอาอะไรมาใช้อ่ะ Peacekeeper อะ
อะไรนะ
บอกเอาปืนพกอะไรมาใช้อ่ะ Peacekeeper เหรอครับ
ไอ้บล็อกยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อ๋อแต่ไม่ได้ใส่เก็บเสียง
อ๋อ มันใส่ไม่ได้อยู่แล้วปะ อ๋อก๊อกเออได้นี่หว่า
ก๊อกก๊อก
เอาเอาโพสแล้ว แต่เมื่อกี้ไม่ทันเห็นเลยว่ามันขึ้นมาเข้าเอาโพสอ๋อนั่นเพิ่งขึ้น โอ้ไม่ค่อย
เครื่องเอ่อคุณคุณฤทธิ์ไอ เอ ที วี เมื่อวานเครื่องเท่าไหร่นะ ค่าเครื่องอ่ะ สี่พันกับสองพันป่ะครับ
ใช่เครื่องสี่ สี่น่าจะสี่สี่พันสี่ไม่แน่ใจ
อ๋อแล้วก็บวกค่าติดอีกสองพัน
ต้องเดี๋ยวต้องดูราคา
อันอันนี้น่าจะ
แพงอยู่นะ
น่าจะหลักหมื่น
ถ้าหมดถ้าจะครบทั้งคันก็น่าจะได้อยู่อะประมาณแบบ เกือบสองหมื่นอะ ไม่ก็สองหมื่นกว่า
All loitering. You either buy or get lost.
ปื๊ด
ยังซื้อไม่ได้วะ
If your prices are not negotiable.
พัน
เท่าไหร่คุณฤทธิ์ให้คุณฤทธิ์ดูให้ก่อน
เดี๋ยวนะมัน
ตรงเครื่องข้างหน้านะครับ
มันต้องซ่อมก่อนอะมันไม่ขึ้นให้ให้
กด F ค้างไว้เลยครับ
กดกด F ค้างครับ
ที่เครื่องฟ้าๆข้างหน้า
อ๋อ เจ็ดพันห้า บวกกับอีกพันห้า
อ๋อโอเค
แปดเก้าพันอ่ะ
เก้าพัน
อัน อันนี้เจ็ดพัน
อ่า
มันมีเงินสดเท่าไหร่
ที่พื้น
เดี๋ยวกูไปกดมาให้คุณฤทธิ์อีกหมื่นนึง คุณฤทธิ์ใส่ให้หน่อย
แพงอยู่นะ
เอาเอาเอาตังค์ที่พื้นนะคุณฤทธิ์เจ็ดพัน
ไม่เป็นไรคุณฤทธิ์ซัดไปเลย ยังไงก็ได้ใช้งาน
เห็นสีแดงแล้วมันขัดใจซ่อมแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซ่อมเองเดี๋ยว อ๋อ
ไดมีใช่ปะ
อืม
ขาดไดขาดได ไดเรามีที่บ้าน
ได้ ซ่อม อ๋อเขียนกลับไปบ้านใช่ไหม
ขับได้เลยครับอันเนี้ย
รถอย่างที่อะรถแข่งนะครับไม่มีเบาะหลัง
เนี่ยถ้า ถ้าไม่งั้นคุณฤทธิ์ก็พอเวลาลงไปฟาร์มใช่ไหมก็ถอดเบาะอ
เออ
ครับ
ันเนี้ย ถอด กด F ค้างตรงคนขับเนี่ยแล้วก็ถอดเบาะออก แล้วก็ยัดไว้ในรถมันก็ขับไม่ได้แล้ว
ได้ได้
เฮ้ยน้ำมันหมดนี่หว่า
Yeah, yeah. See you later.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาน้ำมันตรงนี้เติมให้แป๊บนึง จอดแป๊บ
อืม เงางาม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ สักสักแป๊บหนึ่ง
ไอ้
เน้นเปิดเน้นเปิดประทุน จำไม่ได้แล้วแต่แต่รู้รู้ว่า กลับกูยังกลับไปดูไอ้วันที่ วันที่เอาระเบิดปาเข้าไอ้ค่ายทหารนี่ยังสะใจอยู่เลย แบบบรึ้มเดียวเท่านั้น
เออ เดี๋ยวจะตัดเป็นช็อตอยู่ ตัดเป็นคลิปสั้นแล้วแหละ
เอ้ย
แต่ว่ายังไม่ได้ลง เดี๋ยวรอลงตามคิว
เนี่ยคันเนี้ยคันเนี้ยเอาไปใช้เลย
อ๋อคัน
หายเลยฮะ
คันที่ไม่มีแหลกใช่ไหมฮะ
ผมจะได้ไม่ขาย
โอเค
ใช่คันนี้ไม่มีไฟผมจะได้ไม่ขายไงผมมาถามก่อนตอนแรกว่าจะขาย
ไอแชมป์เช็คสีเลย
สีอะไรอ๋อจะเพ้นนะ <laughs> มันได้อยู่แล้วเพื่อนจะคู่
โอเคครับ ก็วันนี้ได้รถสมใจอยากแล้วนะ รถหนูแดงที่อยากได้มานาน ตอนนี้รถเต็มบ้านแล้วครับ รถไถสอง กระบะสอง มอไซค์สอง เอ ที วี หนึ่ง รถแดงอีก ช่ำๆไปเลย แต่เดี๋ยวจะไปหามาอีกรถนะครับ บ้ารถกันมาก ก็ถือว่า mission complete ครับวันนี้ เดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับ part นี้ก็คือเหมือนเดิมครับ ม้ามาทีหลังนะครับ เพราะว่าลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มาดูด้วยนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
รู้
นึกนึกเองขับเองครับ
เออ
เดี๋ยวคน เดี๋ยวรอคนตบไม่ได้มันนาน โอเคครับไปแล้วครับ
รู้แล้วทำไมต้องมีเอฟเฟกต์
<laughs> ไปแล้วครับผม